เดี๋ยวไอตีก็มา
ว่าไง
โฮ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  Merry Christmas วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาส จริงๆก็คือวันของศาสนาคริสต์ เป็นวันที่พระเยซูเกิด นะฮะ แต่เราก็มาจัดงาน ปาร์ตี้เล็กๆให้เด็กๆ ก่อนวันปีใหม่เป็นวันประเดิม
เป๊ะ
โอเคดีขึ้นดีขึ้น
นะมันสาดไปทางนู้นก็เลยแบบไม่ตรงเลยเห็นไหม เปิดมาวัยรุ่น
นี่ไงตีมาแล้วนี่ไง
เรา จากผลงานนะครับทำให้เรา ลำบากใจในการตัดสินใจมาก
นี่ไงตีมาแล้ว
เราขอตัดสินใจโดยการ ท่าเต้นแล้วกันนะครับคิดว่าใครเต้นมันที่สุดชื่อโหวตระหว่างฟ้าใสกับน้องเป้นะครับ เรามาดูกันของใครจะเล้าใจกว่ากัน
อ่ะ
จัดมาวัยรุ่น
ว่าสายระวังตกนะ ระวังตกถ้าตกตกไปเลย
ช่วยกัน เหมือนก๊อปท่ากันมาหรือไงวะเนี่ย ใครมันกว่ากัน
เดี๋ยวตกจัง
เต้นเป็นเพื่อนดิป้าเอาแล้วช่วยพี่ เร็วๆ
มาช่วยเต้นไหม
อ่ะฮะ
แดง มีที่หนึ่งกับที่สองป่ะเนี่ย
ใช่ที่หนึ่งที่สองนั่นแหละประชันกันอยู่เนี่ย
ใครได้ที่หนึ่งที่สองแล้ว
มาโหวตโหวตโหวต
เอาไปให้ฟ้าใสขอเสียงดังๆหน่อย
เสียงฟ้าสายเสียงฟ้าสายมีไหม เสียงเป้มีไหม ไม่มีใครเชียร์เลยโอ้ท่านผู้ชมเยอะแยะเลย ใครให้สองคนยกมือ บอสให้ใครบอสเชียร์ใคร
ให้
ให้เป้ ป้าให้ใครลูก
พี่ฟ้า
โอ้รักพี่ถูกต้องถูกต้องเอาตีดอยู่ที่ตีดแล้วลูกตีดเรียกใคร
เรียกพี่เป้
2 คะแนนต่อ1 คะแนนไปดูจูเนียร์ก่อนดูจูเนียร์
เรียกจูเนียร์มาเชียร์
ผลตัดสินอยู่ที่จูเนียร์นะเราจะดูจูเนียร์จะเลือกใคร
เนี่ยชอบ เนี่ยจะเป็นกลุ่มผู้หญิงเนี่ยชอบเป็นผู้หญิง
จูเนียร์
ฮะ
มานี่หน่อยมาตัดสินให้มาม่าหน่อยเร็ว เร็วๆว่าใครเต้นสวยกว่ากันจูเนียร์ชอบใครแล้วเดี๋ยวมาม่าจะให้รางวัล มาเร็ว พี่อยากชอบใครเต้นมากที่สุดระหว่างพี่เป้กับพี่ฟ้าพี่เนี่ย
ไอ้เนี่ยชอบ พี่ฟ้า
อ้าวพี่ฟ้าได้ที่หนึ่งหยุดเต้นหยุดเต้น
ได้คนละสองไม่ใช่เหรอ
เอาแล้วไงเป้
จะเมื่อกี้นะคะ เกิดความผิดพลาดนิดนึงเนื่องจากตอนแรกคิดว่ามันคะแนนมัน อยู่ที่จูเนียร์เอาใหม่
ตัดสินใครสามารถเรียกไอ้ตีไปได้คนนั้นชนะ
เต๋เต๋มามามาเต๋
อ่ะไปเดี๋ยว
ตีตีตีมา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  เต๋ ตีมาหาพี่เราเร็วเร็วเร็วพี่มีของเล่นมามาเต๋ ตีมาเร็ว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 
อ้าวฟ้าใสได้
เต๋ ขึ้น
ฟ้าใสได้ฟ้าใสได้สรุปที่ฟ้าใสนะโอเค
ทำไมฟ้าใสได้อ่ะ
อ่ะก็มันวิ่งไปหาฟ้าใสเมื่อกี้ไง
เอาไปขอนะ เอาไม่บอกอ่ะ
ก็บอกอ่ะว่ามัน
เอาลงไปข้างล่างใหม่เอาลงไปข้างล่างเลยตรงกำแพงลงไปข้างกำแพง
อ่ะ ให้มันวิ่งไปหาเลยนะแล้วอุ้มมันขึ้นมาเลยนะคนนั้นคือได้เลยนะ
อ่ะ
ก็คือต้องลงใช่ไหม
ฟ้าใสลงไปด้วยข้างล่างเลย
ใช่ก็ลงไปทั้งคู่ถ้าเกิดว่า ไอตีมันวิ่งไปหาใครแล้วอุ้มไว้เลยนะคนนั้นคือ
อ่ะ ห่างๆกันห่างๆกัน
เจ๊
เอาไปเอาไป
เดี๋ยวมันแย่งกันได้
อ่ะไปตีไป ตีไป ไปแล้วตีไปแล้ว
มานี่แล้วตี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  มานี่แล้วเจ๊ เจ๊
ตีไป
ตีแล้ว
เอาเร็วเอาอะไรล่อตีแล้ว
ไม่ได้ใช้อุปกรณ์ได้ไหม
ได้ไหมป๊าป๊าให้ไหม
เฮ้ย
อ่ะได้ให้ใช้อุปกรณ์เอาแล้ว
ดีๆระวังนะ ตีจะเลือกใครลูก
ตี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 
Merry Christmas ไปแล้วไอ้จูเนียร์
เดี๋ยวว่ารอลุ้นกันนะครับ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ
เจ๊
ระหว่างน้องเป้กับ
ไม่
ใครจะเป็นคู่ครองหัวใจน้องตีนะ
ไปอยู่ข้างล่างกันก่อนแล้ว
แต่เขาไม่มี
แล้วนับ1 ถึง 10
เป้มีเหรอ
ยัง
ถ้ามีก็ต้องมีทั้งคู่
ยังหาไม่เจอ
ไม่มี
เจ๊
ปล่อยแล้วนะจะปล่อยแล้วนะ
จะปล่อยมันไปแล้วนะ
เจ๊
ไปดูลงไปข้างล่างก่อนลงไปข้างล่าง
ไปจุดสตาร์ทของตัวเองเลย
จุดสตาร์ทของตัวเอง อ่ะพร้อมยัง
เฮ้ยอย่าดิโอ้โกงอ่ะช่วยกันไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้งานนี้ต้องสุจริตห้ามทุจริตนะครับไม่งั้นจะโดนหัก
เจ๊
พร้อมหรือยัง
ต้อง
ไปเลยตี
เจ๊
ไป
ตีไป
ตีมานี่มาตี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 มานี่มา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 ตีตีตี
ไปข้างหลังดิไปลงไปกำแพงกำแพง
เจ๊ตีเมียว
เอา
ตีไปแล้วตีไป
ตีงงงงงง
เอาเร็วตีไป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 
แพ้อีกแล้ว
สรุปฟ้าใสนะคะฟ้าใส โอเค เรามาถึงขั้นตอนการมอบรางวัลแล้วนะคะ เราจะให้เซนต้าเป็นคนแจกรางวัล
อ้าวแล้ว
เซนต้าใส่หมวก
ไหนรางวัลที่หนึ่ง
ที่หนึ่งฟ้าใสฟ้าใสมาเร็ว Merry Christmas ด้วยนะ
Merry Christmas อ้าวที่สอง ที่สาม
บอส
ของหนูยังไม่วาง
ที่สี่
ที่สี่ ติ๊ด
ตอนที่ห้า
ที่ห้า
จูเนียร์ที่หก
ปาร์ค
ไม่เนี่ยจริงๆจูเนียร์ที่สาม
ไหนมาลูกมาผลงานหนูอะไร
จูเนียร์ครับ
โอ้ได้ขนาดนี้แล้วเหรอ ไหนดูกล่องไปเอากล่องมาสิ
ทำไมจิงเหนียงได้ที่สาม
อะไรเนี่ยซันต้า
จูเนียร์เสร็จ
ไหนดูกล่องหนูสิ
สามเลยที่จริงบอสอยู่คนที่สี่
เอาบอสไปคนที่สี่เอาไป
บอสคนที่สี่จูเนียร์คนที่สาม
บอสจูเนียร์คนที่สาม อันนี้คนที่หก
ของป้าเป็นรูปแบบนี้นะ
ป้าคนที่ คนที่ห้า
ทุกครับยัง
ขอบคุณยัง ของจูเนียร์จูเนียร์อยู่ไหน
เดี๋ยวอยู่ในห้องไปเรียกจูเนียร์มา
ไปเรียกจูเนียร์มา
จูเนียร์ไปเอารางวัล
นี่ของป้า
ต้องไปแกะที่บ้าน ต้องไปแกะที่บ้าน
โอเคของน้องปาร์คใช้ได้น้องปาร์คเก็บไปลูก
แล้วของหวานกับเทนตาคอร์ส
ซานตาคลอสมาแล้ว
ขอบคุณยัง
ขอบคุณค่ะ
Merry Christmas ด้วยบอกเซนต้าด้วย
ฮ่อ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 
พูดด้วยสิ Merry Christmas
เฮ้ยจริงไง
โอเค
ให้เนี่ยตลกกับบ้า
ป๊าป๊าที่ไหนบอกว่าเซนต้าไม่ใช่ป๊าป๊า
โอ้โห
มาถ่ายรูปกับเซนต้าถ่ายเร็วๆเข้ากล้อง เร็วๆเข้าไปลุมเซนต้า ไม่มีหมวกให้ตีใส่เลยเหรอ เร็วๆน้องเป้เข้ามา
ตลกกับบ้า
เข้าไป
ตลกกับ
จูเนียร์มานี่เร็ว
เข้าไปหาเซนต้าเร็วๆ